สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ นี่ก็มาดูป้าจำลองนะคะ ป้าจำลองไหว้ให้พี่ซีหรือเปล่า ป้าจำลองไหว้เสร็จแล้วเหรอ
เอาว่าท้องเดียวกันเลยอ่ะ
เสร็จเร็วจัง แม่เบสก็ไหว้นะคะ วันนี้มีคนมีแต่คนไหว้อะป้าจำลองไปไหว้นู่นแล้ว ไหว้แม่สุรพีด้วย ไหว้ปู่ด้วย เดินไปตามป้าจำลองก่อน วันนี้เป็นวันพระนะคะ วันพระสิบห้าค่ำเดือนดับนะคะ ก็ ไหว้แม่สุรพีไหว้ปู่ปริจิตนะคะ วันนี้มีคนมาไหว้เยอะอยู่นะคะ เพราะเป็นวันพระนะคะ ย่าจะไหว้พระพรหมนะคะ พระพรหมนี้จุดธูปสามดอกนะคะ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระพรหมจุดธูปสามดอก
ไหว้แม่โสระพี วันพระ
โอ้หกสิบคน
ขอบคุณมากนะคะ มาขอพรด้วยกันนะคะ ข้างนอกก่อนนะคะ ยกเลิกซะก่อน เจ้าของ
เดี๋ยวค่อยดูให้ เห็นเห็นอยู่ยายเห็นพอดีเลย
พอดีเป๊ะเลยสวยมาก
อ่า
คุณยายสวยมากนะคะ
ตอนนี้ป้าจำลองก็ไหว้ให้ แม่สุรพีนะคะ
ป้าคำใสก็ไหว้นะคะ
อืมป้าคำใสก็ไหว้ด้วยอ่ะ
จ้า
วันนี้เป็นวันพระ สิบห้าค่ำไหว้กันนะคะ ย่าหนิงก็จะไหว้เหมือนกันนั่นแหละ
ให้ยายจำลองไหว้ก่อน
อืม
ป้าคำใสก็จะไหว้เหมือนกันนะคะ
ย่าหนิงจะไหว้พระพรหมนะคะ
โอ้ อยากไปก็ไปกับลูกกับหลานแล้วก็มา
นี่นะคะ ย่าก็จะไหว้พระพรหมนะคะ
เนาะ เวลาเราไปก็อยากไปด้วยก็ไป
ย่าก็จะไหว้พระพรหมนะคะ
มา
นี่ค่ะ
ไม่มีคนอื่นที่ทิ้งทิ้ง
อิมินาสกาเลนะ
อยู่นี่แหละนี่เอ
พุทธโตจยามิอิมินาสกาเลนะชยา
้ ย ดูแลลูกหลานจ้า
สังฆโตจยา
เข้ามาขอทาง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แค่สองปีเพื่อนก็ไปแล้วจ้า ขอโชคขอลาภเด้อ สุวทีสุวดาเจ้านายสองพี่น้องเอ้ย พรุ่งนี้ได้ ยังเออ
ไหว้พระพรหมนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ค่ะ ป้าคำใสก็ไหว้นะคะ ยายจำลองก็ไหว้นะคะ วันนี้เป็นวันพระนะคะย่าก็ไหว้พระพรหมนะคะ ไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันพระนะคะพรุ่งนี้ก็จะได้ ขึ้นไป วัดหรือเปล่าเนาะ เดินดูนะคะ เดินดูตอนค่ำกลับไปแล้วเนาะ เอฟ ซี เนาะ เอฟ ซี กลับไปแล้วนะคะ อ้าว เดินอยู่บรรบรรยากาศตอนค่ำนะคะ เดินดูบรรยากาศตอนค่ำ เลาะเลาะและและก่อนนะคะ อ่ะป้าลองไปวันนั้นป้าลองไปเช่าบ้านหรือว่าไป ไม่ได้เช่า
บ่ปิดครับมันมันอยู่ที่
เปล่า
ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ฮะ
บ่ได้ปิด
บอก
อืม
อ่า
โอเค
บอกป้าลอง
หืม
ได้ไปหาบ้านเช่าหรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยมาเอาค่อยไปไหว้นี่ก่อน
เออเออเออ
ค่อยยังบ่มีสมาธิสัมภาษณ์เจ้า
เออเออ
เจ้า
สวัสดีค่ะ ขอท่านหน่อยค่ะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะคะ จ้า นี่นะคะ ลุงมากลับมาก็พัฒนาบ้านเลยนะคะ สงสัยกินหอดลูกแห้งพูดคัดแขแต่งลูกพัฒนาลูกโอ้ย เออ ถึงไม่มีเจ้าของก็ยังมีรูปก็ยังดีอยู่เด้เขามาเห็นรูปก็ได้แห้งอยู่ไปแว่อยู่ อ่า เจ้าของบ้านนั้นผู้ที่เฝ้านั้นว่าได้คัดให้เลยเนาะมิตรทางอันหญ้า อุ้ย
บ่ได้เรื่องลูกเคยนี่
อุ้ยฟังเนี่ย ฟังแน่ฟังแน่ผู้ใดจมเจ้า
โอ้ย ไม่ได้เพื่อจุ่มดอก
โอ้
จุ่มมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเพื่อนไปเฮารักเว้าขวัญเนาะ
นะ ก็เฮาเจ้าของบ้าน
เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนไปเฮายังรักเว้าขวัญเพิ่น
วันนี้ดอกดอกไม้นะตั้งแต่คอยหดน้ำมันนี่มีแห้วจากเธอดอกไม้นี่
น่านเห็นบ่โอ้ยจริงๆบ่น่านเห็นบ่ดอกไม้เหลืองๆตั้งแต่ตาหดน้ำมาสั้นลุง
นี่ ดอกไม้เหลืองๆนี่ไม่ได้แห้วเลย หดน้ำตัวเดียวไม่แห้วเลยเลย
ดอกเหลืองๆนี่บ่มีการเหี่ยวเลยนี่อุ้ยเว้าถึกจังเนาะตาเนาะ
ไม่มีการแห้วแล้วดอกไม้
อ่า
ให้นะไม่ให้นะ
อืมเฮ้อดอกไม้นะ
อุ่น <laughs>
ก็ว่าเป็นลูกเขย
พ่อเฒ่ากับลูกเขยมาเจอกันเทื่อใดก็โต้คารมกันตลอด บ่ยอมไผ
นี่ต้นไม้ต้นแห่ง
ฮะ
ฮดก็บ่ฮด
ย่าหนิง
จ้ะ
อันวันที่หนึ่งที่สองเนี่ยข่อยจะถือเลขรถเจ้าจะขายยายเท่าใด
อ่าน ก็เนี้ยมันเป็นไปบ่ได้แล้ว
โอ้ยโอเคเลยตา
ฮะ
ข่อยให้เจ้าไปก่อนก็ได้
อย่าเบ้านะมันเป็นไปบ่ได้นั่น
แม่นบ่
แม่นข่อยให้เจ้าไปขี่ขับก่อนเลย
ถ้ามัน
แม่นบ่
รถข่อยน่ะแม่น
ถ้าบ่ถือได้ซะ
บ่ถือเจ้าก็จ่ายถือเจ้าก็จ่ายโอ้ย
ว้าวเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้นะถือเลขถือเลิกนะ
บ่ได้กระจาย โอ้ยอย่าไปเว้าเด้ออย่าไปเว้าเด้อบ่เธอถือมาโอ้
นั่น
บ่เฒ่าบ่คือถือเลขบ่บ่เธอเฮาบ่คือบ่ถือบ่สิว่าแล้วเนาะ
นั่น
โอ้ย ว้าวอย่างนี้มันเป็นไปบ่ได้เนาะ
อันแนมเบิ่งแนมเบิ่งทูปสั้นๆเฮาสิไปขอพรบ่ให้จักเล่มเลยเอาไปปึ๊ด
ทำอะไรนะคะลุง
น่ะ บ่จะมันยังมันยังเอาน้ำข่อยเอาน้ำข่อยไปขอรถ
มีอยู่บ่เจ้ามีอยู่บ่
มีมีอยู่รถข่อย
เฮ้ย มื้อแลงมื้อแลงให้ข่อยเด้อ
เนาะเนาะ
เลี้ยงรถบ่ข่อยสิจุดมื้อแลง
จ้า จ้าจ้าโอเค
เที่ยวก่อนน่ะให้ข่อย สี่หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งสอง
อ๋อ
ให้ข่อยน่ะข่อยไปจุดธูปขอพรมื้อนั้นน่ะมื้อวันพระน่ะ
จ้า อืม
ถือบ่บัดนี้
นี่ค่ะ เหยียบอ้าวลูกเคยถามเดี๋ยวได้ยินอยู่บ่
ถือบ่
คือว่าตามเมื่อกี้เนี่ย
บ่ถือ
ซื้อกิน
ให้ศูนย์ห้าให้ศูนย์ห้าครับครับสี่หนึ่งสอง
อ่า <laughs> เป็นจังไดเจ้า
เปิดถ่ายรูป
<laughs> ลูกเคย
ละเมอแหละ
ข่อยก็เป็นคนโลภหลายบาท
<laughs> อ่า
เอาคลิปหนึ่งสะก่อนยังมือ
อ่า
ฮะ
มือลงมือแรง
คน ลูกอันพ่อเฒ่าจมอันให้ลูกเขย มามาเห็นลูกเขยแล้วจมรถ ลูกเขยกับผัด จมให้พ่อเฒ่าคือกัน
เป็นลูกเขยบ่จัก ทำความสะอาดเฮือนซานลานแป้น
<laughs> โอ้ย
มาก็ให้พ่อเฒ่าเฮ็ดโอ้
โอ้ยเงื่อนก็เงื่อนเฮาเนาะ
เป็นลูกเขยก็นั่งเบิ่งอยู่นี่โอ้ย
ถ้าเฮ็ดจะได้ก็เฮ็ดตัวเนาะ
โอ้นเพิ่นเป็นเจ้าของเฮือนเลยได้ลุงเอ้ย
เกิดมาก็บ่เคยเห็น
ไปเจอของเงินแล้ว
เจ้าเว้าผิดได้ลุงเอ้ย
เร็วๆ
อันมาเที่ยวนาที่เอาบ้านเลขที่ไปเด้อบัดนี้เขาจะเอาบ้านเลขที่ไปมาติด
น่านมึงเอาบัดนี้เจ้าเสร็จแน่นอนแล้ว
บ้านเลขที่เจ็ดเก้าที่บ่มีแล้วต่อไป
โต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 
เราได้บ้านเลขที่เพนเลยสบันนี้
โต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  ว่าซั่น
เหลือบ่เนาะสิบสามเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยสิบสามมันผ่านมาเหิงแล้ว
โอ้ย ย่านบ่เหลืออยู่บ้านเลขที่สิบสามบัดนี้
มันผ่านมาหึงแล้วเราเหรอ
<laughs> จะซ่อมเด้อ
เราว่ามันผ่านมาหึงแล้ว
จะจอบเด้อวันนี้
มันผ่านมาหึงแล้วอันนั้นน่ะเราว่า
ครับ
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากจบคลิปแค่นี้นะคะ ตอนนี้พ่อเท่ากับลูกเขย <laughs> โอ้ยขำเด้ ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ลุงคะ